There
ใช่ละ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนแล้วครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยเอาทั่วมื้อนี้เข้ามา จากงานปีใหม่เข้าดาวแล้วพี่น้อง ผมเลยกันครับอันนี้ขันหาก้อนเท่าสิเปิดงานเปิดการเนาะเห็นบ่เห็นบ่เห็นเห็นบ่ กามีทูบเก้าดอกนะพี่น้องครับ ปลาขาวนิดนึงน้องไม้หาคู่เงินหาบาทนะครับ เทียนซองหนึ่งแล้วมาตามมาครับนี่เป็น ขันหานะครับผมไหวเจ้าที่สถานกันนะครับตอนออกงานมาตามมาตามมา ตาก็สวยๆมา เห็นบ่
เห็นเห็นเห็น
ถอยมาเลย พ่นไกล
อันนี้แหละ
ไหวมานั้น เออไหวไหวนี่กันเลย ที่ไปไหวญี่ปุ่นนี่มามีเสียงดีกว่า เอาเสียงดีกว่า ฮะ เดี๋ยวเขาจะไปจากข้างนอกเลย เดี๋ยวได้เอาเพียง คุณลงใช่ไหม
จุดบังบังไว้
ก่อนก็ ที่จะทานกันเป็น อุปรักษา มือเลิกผมดี มือมือแรกให้มันมานตอนเราจอยแล้ว ให้ดังดีๆอย่าให้เสียชื่อเสียงให้งานได้หลายเด้อ นี่ก็ ขยับที่หลังนะพี่น้อง ก่อนอื่น ก็ไหวจะที่ทางกันเด้อ ลามามื้อนี้กะมากินเรียนปีใหม่เป็นปีสองพันหกร้อยสองร้อยหกสิบสี่นะครับพี่น้องปีหน้าก็เป็นสองพันหกร้อย ห้าเอ่อหกสิบห้านะพี่น้องเนาะ ปีนี้ปีใหม่เขาก็มือดีมือดีก็มาบอกจะที่สถานโตรักษาได้พี่น้องเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุหามาอยู่ ใจที่สุดเสียงเด้อ โด่งดังๆ มันไหลลื่นไหลลื่นไม่มีหยังขัดข้องเราเพื่อให้ดังดีๆให้เขาไปสร้างงาน อย่าให้เสียชื่อเสียงเด้อบัดนี้ก็ขอใส่ชื่อเสียงเจ้าที่เจ้าทางปกปกรักษาอยู่นี่เจ้าที่เจ้าทางนี่เด้อหลังขอใส่ที่เจ้าทาง ดังดังดีๆให้ใส่ชื่อเสียงเด้อนี่ยังกับ ให้ดังดีๆไป กินน้ำร้านเด้อมีอะไรมากครับ เงิน มันมันได้เดินเดินเด้อ นะ กับสูบเดี๋ยวห่อสูบไปปัก ทำเหมือนกัน หาเจ้าเส้นหนึ่ง มันมัน ที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็จะใครด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ ก็อยาก เพิ่มจะที่ฐานเนาะพี่น้องเนาะ อยากกันไหมกันนะพี่นะ ตามมาเนี่ยอยากกันนอกกันเลยไหม มาเด้อ เเขาเอ้ยร้านมันเขาเป็นที่เสียงไห้มันมานู่นนี่กันกับบืนไปวานเสียงดังเสียงดังเด้อกินน้ำกัน มันมันมาจ้า สาธุ แต่ยังมีมันรบกวนจ้า ราบรื่น ดังดีๆ อ่ะ สาธุ ไปเข้าไปเบิ้งเครื่องปรุงจังน้อยครับพี่น้องครับ ตามมาครับ ไปทำบนนะพี่น้องว่า มาเครื่องปรุงเข้าก็เป็นใส่ข้อมขยายนะพี่น้องพี่น้องครับ มิกเซอร์เป็นไม้ร้อย ไม้ร้อยมาเทคอันนี้ก็เป็น P นะครับผม P ครับ P เคียวพาวเวอร์สองแท่นสามพันหก เป็นเอ่อ พี เอ พี เอ สองพันนะครับพี่น้องครับกลางแหลมข้างละสามร้อยห้าสิบวัตต์นะพี่น้องฝาสิบห้านิ้ว แล้วก็ สาม ดี สามพันหกร้อย อินเทคนะพี่น้องอินเทคอ่าครับเบสข้างละข้างละดอกครับปากสิบแปดเป็นอ่าครับเป็นแปดโอห์มนะพี่น้องครับ แล้วห้องห้องเราต้องเสียงนะครับผมที่นี่ก็ฝากก็แล้วก็แชร์แล้วพี่น้องเด้อห้องก่อนห้องเสียงดังห้องห้องจะเปิดเสียงเสียงเฮ็ดดังเขาก็ต้อง
เอาเรียนเรียนเรียน
ไหวคู่ไหวหยังกันนะพี่น้องเนาะ พ่อเดิน อันนี้นะครับผม นี่ครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม